สวัสดีค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ค่ะ สาวสกลคนภูไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ
วันนี้นะคะตุ้งนิ้งก็มีนะคะเทคนิคดีๆนะคะที่จะมาแชร์นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากเพาะเลี้ยงนะคะแหนแดงนะคะเพื่อจำหน่ายนั่นเองค่ะทุกคนค่ะจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆค่ะที่ลูกค้านะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ในการเลี้ยงเป็นรุ่นๆนะคะ ของตุ้งติ้งนะคะ ตุ้งติ้งจะมีจดบันทึกไว้นะคะ ซึ่งจะลงไว้เนาะจดบันทึกว่าบ่อเนี้ยค่ะ ในบ่อของตุ้งติ้งอะค่ะว่าเรานะคะเอาลงเลี้ยงวันไหนนะคะ พูดง่ายๆคือเราเพาะ เริ่มเริ่มแบบตักจากบ่ออื่นแบบนี้ค่ะ มามาใส่บ่อนี้ นะคะ เลี้ยงวันไหนแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วตุ้งติ้งก็จะนับไปว่าอ่ะโอเค ภายในกี่วันเขาจะฟูแล้วก็สวย แล้วภายในกี่วันเราจะต้องใส่น้ำหมักขี้วัว ภายในกี่วันเราจะต้องใส่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งจะมีบันทึกไว้หมดเลยนะ ของตุ้งติ้งอะค่ะ ทุกคนค่ะ ก็คือเราจะรู้แน่ชัดนะคะ เมื่อเรามีบันทึกไว้เนาะบางทีแบบมันเยอะไงคะ แล้วเราก็จะลืมว่า เอ๊ะบ่อนี้เราลงไปเมื่อไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ แล้ว ที่สำคัญนะคะ ทุกคนค่ะที่มันจะช่วยเราได้นะคะ ในการที่เราจะดูแหนว่า อ่าเขาสมควรที่จะเป็นรุ่นที่ต้องขายได้หรือยังอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นเป็นวัยที่เขาจะแบบจำหน่ายได้หรือยังแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะก็คือมัน มันดีมากนะ ถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ คือซึ่งตุ้งติ้งอ่ะทำบันทึกไว้แล้วทีเนี้ยมันก็ช่วยตุ้งติ้งแบบได้เยอะมากเลยนะคะ ว่าบ่อนี้นะคะ อ่า สมควรขายแล้ว อ่า ถึงเวลาขายแล้วแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่าในส่วนของฟาร์มตุ้งติ้งอะค่ะ จะเลี้ยงไว้หลายๆที่ เพราะว่าจะ เขาเรียกว่าอะไร พอที่จะแบบ support ลูกค้าได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเลี้ยงหลายที่ในสวนบ้าง แล้วก็ใน บ้านของพี่สาวด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ คือคือมีหลายที่มากนะคะ เพื่อที่จะพอ support ของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นแหนสดแบบนี้นะคะ ที่เอาไปเลี้ยงนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบแหนที่ตากแห้ง ซึ่งเอาไปอัดเม็ดเป็นอาหารสัตว์แบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็น อ่าแหนแห้งที่เขาใช้แบบเป็นปุ๋ยต้นไม้แบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ตุ้งติ้งมีพร้อม support หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งนะคะ ตัวสำคัญนะคะ ที่จะช่วยเราได้อันนี้ เดี๋ยวนะคะ ทุกคนนี่ <laughs> ตัวเลขมันลบแล้วนะคะ แต่ว่าตุ้งติ้งอ่ะจะจำบ่อได้นะคะ ทุกบ่อของตุ้งติ้งจะเขียน จะสังเกตได้เลยว่าตุ้งติ้งนะคะเขียนจะเขียนหมายเลขไว้ในทุกๆบ่อนะคะ ทุกคนตอนนี้มันลบแล้ว แต่ว่าตุ้งติ้งจำได้นะว่ามันหมายเลขอะไร เพราะว่าเราอยู่กับเขาทุกวันแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ซึ่งตุ้งติ้งก็จะเขียนไว้อาสมมุติสมมุตินะคะบ่อนี้นะคะ เป็นหมายเลขห้านะคะตุ้งติ้งก็จะเขียนไว้บ่อที่ห้าเราปล่อยลงวันไหนแล้วต้องขายวันไหนนะคะ หมายถึงว่าถึงวัยที่จะขายนะคะ ทุกคนค่ะ ก็วันไหนตุ้งติ้งจะลงไว้เลย แล้วก็จะลงคิวลูกค้าไว้แบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่ง อ่ะลูกค้าอาจจะมีแบบคำถามสงสัยมาว่าอ้าวถ้าสมมุติว่าแหนของเรานะคะ ไม่ถึงวัยที่สมควรขายหรือสมควรจำหน่ายแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะมันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะส่งผลให้เวลาที่เราส่งแหนนะคะ ไปให้ลูกค้านะคะแหนเราก็จะเขาเรียกว่าอะไร เล็กมากแล้วก็ตายง่ายด้วยค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าเราส่งแหนวัยที่เขายังยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบเจริญเติบโตที่จะจัดส่งนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือพูดง่ายๆคือเขายังมีภูมิต้านทานไม่มากพอ ก็เหมือนคนเราอะค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าเราแบบเอออยู่ในวัยรุ่นแบบนี้ค่ะ เราก็พร้อมที่จะออกไปสู่โลกภายนอกแบบนี้ค่ะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าส่งวัยเด็กไปแบบต้นแบบเล็กมากแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ยิ่งเวลาที่เราผึ่งลมนะคะ มันก็จะทำให้แหนของเรานะคะ หดตัวลงนะคะ หดตัวลง พอหดตัวลงก็จะกลายเป็นต้นเล็กมาก และทีนี้พอไปโดนขนส่ง พอขนส่งเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรเคลื่อนย้ายแบบยกขึ้นยกลงนะคะ เปลี่ยนหลายสถานีแบบนี้ค่ะ มันก็ยิ่งส่งผลให้แหนของเรานะคะ ส่งผลเสียให้แหนของเราเสียหายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือ ข้อดีนะคะในการที่เราแบบอ่า จดไว้ลงบันทึกไว้ว่าอ่าเราสมควรขายตอนไหนขายวันไหนเราปล่อยวันไหนแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้นะคะ แม่พันธุ์แหนแดงนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาตุ้งติ้งได้นะคะ จะปรึกษาก่อนก็ได้ว่า คุยดูก่อนว่าถูกคอไหมหรือว่าอ่าติดปัญหาตรงไหนอะไรสามารถพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วตุ้งติ้งจะแจ้งลูกค้าทุกทุกท่านของตุ้งติ้งเลยแบบนี้ว่าในในระหว่างที่เราซื้อขายกัน เราสามารถปรึกษากันได้ก่อนซื้อขาย ระหว่างซื้อขายหลังซื้อขายสามารถปรึกษาได้ เพราะว่าในการเลี้ยงแหนมันไม่ได้ง่ายเสมอไปค่ะ ทุกคนค่ะตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจเขาแน่นอนเราต้องมีปัญหาแน่นอนเลี้ยงเลี้ยงไปปัญหามาแน่นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้เลี้ยงแน่นอนยังไม่มีหรอกค่ะปัญหาร้อยทั้งร้อยยังไม่มี แต่พอเราเลี้ยงแล้วมันจะมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดแบบนี้ค่ะ ก็สามารถสอบถามมาทางตุ้งติ้งได้นะคะ ตุ้งติ้งยินดีเลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ตุ้งติ้งก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์ต่อไปนะคะอาทิตย์หน้านะคะ เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ตุ้งติ้งด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับออเดอร์มากๆเลยค่ะ แน่นจนไปถึงแบบวันที่ ยี่สิบ มิถุนาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมีมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ